ว้าวบอนสีแม่จิ๋มกอใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะยิ่งใช้ยิ่งดีค่ะ นะคะ แทงหลอดแตกกอเพียบเลยค่ะว้าวนี่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่พาปลูกขยายพันธุ์นะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเขาติดแล้วนะคะแล้วก็กอใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วหลอดใหม่ขึ้นมาเพียบเลยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแม่จิ๋มนำสาระดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมปลูกบอนสีหรือว่าต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลแล้วไม่โตฟอร์มไม่ใหญ่กอไม่ใหญ่ใบไม่สวยไหมคะวันนี้แม่จิ๋มมีทางเลือกให้คุณผู้ชมได้เลือกอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรง่ายๆค่ะประหยัดด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ปุ๋ยราคาแพงมากๆเรามาทำใช้กันเองดีกว่านะคะบอนสีของเราฟอร์มใหญ่กระถางแทบแตกเลยนะคะแต่ก็เป็นพุ่มสวยมากๆเลยค่ะเพียงใช้7วันนะคะเห็นผลรวดเร็วดั่งใจเลยค่ะทำยังไงวิธีไหนคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างนะคะก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ2 ลิตรค่ะคุณผู้ชมล้างข้าวแล้วอย่าทิ้งนะคะสามารถใช้ได้ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องได้หมดเลยนะคะก็จะมีวิตามิน B มีธาตุเหล็กนะคะซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ทำให้พืชโตเร็วเขียวงามนะคะปรับปรุงโครงสร้างดินนะคะทำให้ดินร่วนซุยพอดินดีเขาก็จะมีธาตุอาหารในดินนะคะเพื่อที่จะไปเลี้ยงต้นไม้ของเราให้โตเร็วนั่นเองค่ะพืชแข็งแรงนะคะเขาก็โตเร็วนะคะไม่ค่อยเกิดโรคต่างๆนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเป็นวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะคุณผู้ชมใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่มีใช้สปอนเซอร์แทนก็ได้นะคะช่วยเสริมสร้างให้พืชแข็งแรงใบเขียวงามนะคะไม่เหี่ยวเฉาง่ายนั่นเองค่ะทำให้พืชของเราสดชื่นนะคะติดเร็วด้วยนะคะ ต่อไปค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวันนี้แม่จิ๋มจะไม่ได้ทำให้ดูนะแต่ว่าทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะคะเข้าไปคลิกดูได้เลยนะคะมีอะไรบ้างของส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำจากแหล่งธรรมชาติค่ะคุณผู้ชมห้วยน้องคลองบึงนะคะคุณผู้ชมไปตักมาได้เลยนะคะ ทำขวด1ลิตรเลยนะคะ1หรือ 1.25 ลิตรก็ได้นะคะ แล้วถ้าไม่มีน้ำจากแหล่งธรรมชาติน้ำประปาทำได้ไหมก็ได้เช่นกันค่ะ แต่อาจจะ สีแดงช้าหน่อยนะคะ วิธีการทำก็คือว่าให้เปิดน้ำประปาเนี่ยนะคะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ใส่ภาชนะสัก 2-3 วันตากแดดได้ยิ่งดีนะคะแล้วค่อยนำมาทำนะคะ จากที่เราได้น้ำเรียบร้อยแล้วก็มาทำอาหารของจุลินทรีย์นะคะ อาหารจุลินทรีย์มีอะไรบ้างก็จะมีไข่1ฟองนะคะ ไข่ไก่ไข่เป็ดก็ได้นะคะ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะกะปิ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ บางสูตรจะไม่ใช้กะปินะคะ แต่ว่าแม่จิ๋มใช้กะปิเพื่อเป็นตัวเร่งสีให้เขาแดงเร็วนั่นเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ใช้เฉพาะ3อย่างนั้นก็ได้นะคะ พอเราได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ก็จะได้อาหารของจุลินทรีย์ค่ะ แล้วก็นำใส่ขวดนะคะ ขวดละ 1-2 ช้อนโต๊ะเขย่านะคะ ให้แบบว่าส่วนผสมเข้ากันดี แล้วก็นำไปตากแดดนะคะ คุณผู้ชมประมาณ 10 ถึง 14 วันนะคะ สีเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะ หรือเราอาจจะเห็นเร็วกว่านี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่น้ำของเรานี่แหละนะคะ อาจจะ7วันก็ได้นะคะ แต่ละขวดไม่เหมือนกันนะก็มาดูวิธีการใช้เลยนะคะ มาแล้วก็ นี่เลยนะคะ น้ำจากข้าวเตรียมไว้แล้วนะคะ2ลิตรค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคุณผู้ชมใส่ไปเลย2ฝานะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ2แก้วค่ะ400 มล.นะคะ แก้วนี้ของแม่จิ๋มก็แก้วละ200 มล.นะ เราจะทำแบบสูตรเข้มข้นนะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กลิ่นจะแรงนิดนึงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าดีมากๆสำหรับบำรุงพืชค่ะได้แล้วนำไปใช้เลยค่ะ ตาละแม่กุสุมาค่ะกระถางนี้จำได้ไหมคะคุณผู้ชมที่พาปลูกนะคะตอนนี้ติดแล้วนะคะไม่ถึง7วันด้วยนะคะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะแทงหลอดออกมาใหม่เยอะมากเนี่ยค่ะ1 2 3นะคะตั้ง3ใบนะคะ หลังจากที่เราปลูกนะคะคุณผู้ชมจะให้บอนสีสวยตั้งแต่ ครั้งแรกเลยโดยที่เราไม่ต้องเร่งสียากเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ สีสวยงามมากนะคะ คือการปรุงดินนะคะสูตรดินก็เข้าไปดูได้นะคะว่าแม่จิ๋มใช้สูตรอะไรนะคะเราจะได้ไม่ต้องเร่งสีให้ยุ่งยากเลยนะคะใบเล็ก เนี่ยค่ะเขาก็จะมีสีเห็นไหมคะ กัดสีเองตามธรรมชาติค่ะแล้วก็วันนี้หลังจากที่ปลูกลงดินไปนะคะเราก็มาบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะทำให้เขาแตกกอเยอะๆพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม ลดเลยนะคะ 1-2 แก้วต่อกระถางนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ เราแบบเข้มข้นนะคะ ถ้ากระถางใหญ่หน่อยก็2แก้ว กระถางเล็กหรือว่าต้นเล็กๆนะคะ ก็แก้วเดียวนะคะ ควรใช้บ่อยๆนะคะ สัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ ช่วงแรก พออาการดีขึ้นนะคะ เริ่มที่แตกหนอแตกกอแล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้ห่างได้นะคะ ประมาณ สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ ว้าวฮองเฮาแม่จิ๋มนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มที่จะมีต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ แทงออกมานะคะ เป็นหน่อแล้วนะคะนี่ สีสวยด้วยนะคะ สูตรดินก็มีส่วนผสมของใบมะขามนั่นแหละนะคะ1แก้ว ใช้บ่อยๆนะคะ คุณผู้ชมสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ ถ้าพอเขาโตแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถใช้ห่างได้สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เร่งการเจริญเติบโตคุณผู้ชมมีสีสันสวยงามตั้งแต่ใบเล็กๆเลยค่ะนี่ อันนี้เป็นหน่อนะคะ แยกออกมาจากต้นแม่นี้นะคะนี่ เพราะว่าเขาโตเร็วนั่นเองนะคะ ได้สารอาหารครบเขาก็จะโตเร็วสีสวยค่ะ ว้าว มาดูกระถางนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เราก็เพิ่งบำรุงไปเนาะ นี่แม่จิ๋ม จะให้ดูอะไรนะคะ การผ่าหัวนะคะ หัวเดียวนะคะคุณผู้ชม ซีกเดียวพูดง่ายๆ ได้มากี่ต้นคะเนี่ย ตรงนี้ซีกเดียวนะ ได้มาทั้ง3ต้นนะ เป็นกอทุกต้นเลยเห็นไหม ต้นนี้เหมือนกันนะคะนี่อันนี้ก็ซีกเดียวเหมือนกัน แต่ทำไมมีหลายต้นจังเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ออกมาเป็น2ต้นนะคะ เพราะว่าเขี้ยวเขาเยอะนั่นเองนะคะ ต่อชิ้นที่แม่จิ๋มผ่าไปนะคะ โตเร็วมากๆค่ะ คุณผู้ชมกระถางใหญ่แบบนี้ลดเลยจ้า2แก้วเนาะ แล้วต้นเล็กๆได้ไหมคะแม่จิ๋มได้นะคะอันนี้พญาพันวังค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะสีสันสวยงามแล้วนะคะใบเล็กๆยังมีสีเลยนะคะสูตรดินแม่จิ๋มก็อย่างที่บอกนะคะใบมะขามด้วยนะคะอย่าลืม1แก้วจ้า ทำให้เขาโตเร็วนะคะต้นแข็งแรงพอแข็งแรงปุ๊บ เขาก็จะต้านทานโรคได้ดีนะคะ พืชชนิดอื่นใช้ได้ไหมคะแม่จิมได้ค่ะนี่จะเป็นค่ะนี่เป็นพิงค์สปอตนะคะนี่ ทำให้โตเร็วเป็นพุ่มสวยค่ะ ทำให้แตกยอดแตกใบดีมากๆนะคะเพราะว่าต้นเขาแข็งแรงนั่นเองค่ะ ว้าวคุณผู้ชมดูกุหลาบหินแม่จิ๋มเนาะต้นนี้นะ ใหญ่มากนะคะดอกใหญ่นะคะต้นใหญ่นะคะนี่เห็นไหมคะ บำรุงให้โตเร็วนะคะ พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดเลยค่ะ ว้าวลูกไม้ป่าก้านดำค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะโอ้โหหลอดเยอะมากๆนะคะ แทงแข่งกันนะคะกระถางแทบแตกนะคะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยกระถางเริ่มที่จะแบบ เยอะมากๆนะคะ ลดเลยค่ะ ปาเต้ค่ะคุณผู้ชมดูใบใหญ่นะคะเริ่มที่จะแข็งแรงนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะสังเกตได้เลยนะคะเขาจะมีหน่อนะคะ2หน่อ3หน่อแล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ยแยกออกมาจากต้นแม่นะคะนี่แสดงว่าเขาแข็งแรงโตเร็วมากๆเลยใช้สูตรนี้ได้เลยจ้า1แก้วนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะสวยงามค่ะขยันหน่อยนะคะทุกๆ7วันค่ะใช้สูตรนี้นะคะบอนสีของเราก็จะฟอร์มใหญ่กอใหญ่แน่นอนค่ะและนี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะคะสูตรปุ๋ยบำรุงต้นไม้ค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้รอชมคลิปหน้าว่าแม่จิ๋มนำอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ